ตลาดอสังหา YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำที่ดินราคาถูกนะครับ เนื้อที่ 4 ไร่ 16 ตารางวานะครับผมวิวเขานะครับ มีบ่อน้ำในที่ดินด้วยนะครับ ติดถนนคอนกรีตน้ำไฟพร้อมเลยครับผม ราคาไร่ละ 370,000 บาทเท่านั้นนะครับ วิวภูเขาใบสวยนะครับ บ่อน้ำขนาด 2 งานนะครับ ในเนื้อที่ 4 ไร่ อยู่ในแหล่งชุมชนเลยนะครับ น้ำไฟพร้อมด้านหน้าติดคอนกรีต ที่ดินเป็นถนนนะครับ ด้านหน้าที่ดินถมไว้แล้วนะครับ สร้างบ้านได้เลย ห่างจากถนนสายหลัก 3357 เข้ามายังที่ดินเพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สามารถเข้าออกได้ถึง 2 เส้นทาง ด้านหน้าที่ดินหันไปทางทิศตะวันตกนะครับ หน้ากว้างติดถนน 40 เมตร ยาว 150 เมตรครับผม ที่ดินเป็นที่เนินนะครับ ดินดีเหมาะปลูกต้นไม้ทำสวนบ้านพัก มีรถผ่านไปมาตลอดทั้งวันเลยนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ อยู่ในชุมชน ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินวิวภูเขาอยู่สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมที่ดินได้ทุกวันนะครับ สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรและ ID Line อยู่ใต้คลิปแล้วครับผม คลิกตรงที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ ระยะทางจากที่ดินถึงสายใต้ใหม่เพียงแค่ 87 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ พิกัดที่ดินตั้งอยู่ตำบลเขาชะงุ้มอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับผม ราคาไร่ละ 370,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ